อันเนี้ยรุด
อ่าอ่าตอนนี้กำลัง รื้อศาลา เอาไม้ขึ้น จากน้ำ
เอาเอา แรงมา
อันนี้ถ้าใครอยากจะเห็นไม้พยุงมาดูที่นี่ได้เลย นี่ไม้พยุงทั้งนั้นเลยเนี่ย ไม่มีโยมพยุงเลยเนี่ย
จะพายก
<laughs> นี่แหละไม้พยุงของแท้ ไม้พยุงของแท้ บางคนบอกไม่เคยเห็นไม้พยุง วันนี้มาดูได้เลยนี่ที่วัดบึงพระราม มีแต่พยุงทั้งนั้นเลยนี่ไม่มี อย่างอื่นเลยเนี่ย ทุกชิ้น เป็นไม้พยุงทั้งนั้นนะไม้พยุงนะ <laughs>
พยุงของแท้
อ่าอ่าอ่านั่นละออกแล้วออกแล้วนั่นนั่นนั่น อ้าวอย่าเป็นอย่างนั้นได้สิ
อมสปูเด้อ
อืม อ้าวช่วยกันช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันสามัคคีคือพลัง นั่นนั่นอ้าวอานนท์ดูก่อนอานนท์
ดูหนังแล้ว
<laughs> เออเออเออ นี่คือพระวัดบึงพระรามนะเนี่ยแล้วก็ไม้พยุงด้วยวัดบึงพระรามนี่
ตัวนี้ล่ะ
ตอนนั้นยังติดเสาอยู่มั้ง อ่าติดเสาอยู่ อ่าเดี๋ยวไป เอ๊ะเสาตัวกลางนี่มันออกแล้วไม่ใช่เหรอ
ออกแล้ว
อ่า
ตัวอะไรต่อ
อ่า นี่หรือ ศาลาริมบึง
แค่สิบหกองศา
อีกไม่นานนะอีกไม่นานก็จะเห็นริมบึงเนี่ยอ่าสวยสะอาดงดงาม
นอนยก
ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาว ลงน้ำกันหรือศาลากันก็ต้องมีกองไฟนะมีกองไฟ อ่ากันหนาว
เอาขึ้นไปค้างตรงนั้นไว้หน่อย
อ่าเดี๋ยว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 น็อตน็อตมันออกยัง
หนึ่งสอง
เอออ้าวทีนี้ก็ งัด ทั้งงัดทั้งงัด <laughs> ทั้งงัดทั้งงัด
เออเอาแล้วแล้ว
ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
อ่าเนี่ยงัดทั้งงัดทั้งงัด ไม้ดีๆทั้งนั้นเลยนะไม้ดีๆโอ้มีตะปูเยอะแยะด้วยมันไม่ใช่ติดน็อตอย่างเดียว
เจ้ามา
ติดตะปูด้วย ออกแล้วออกแล้ว
ช่วย
อ่า นี่ศาลาริมบึงสร้างมา สิบกว่าปี กลายเป็นอดีตไปซะแล้ว มีคนถามว่าทำไมต้องรื้อด้วย อ่ารื้อเนี่ยหนึ่ง เขาจะมาทำ สวนสาธารณะ ที่ริมบึงหรือเรียกว่า ทำลานปูน เขตวัดเนี่ย ประมาณห้าร้อยเมตรก็จะทำเป็นลานปูนยื่นออกมาแล้วก็จะทำ ปรับภูมิทัศน์ให้ดู สวยงาม แล้วก็เป็นการพัฒนา ให้ มันสวยงามยิ่งขึ้น
เฮ้ยอย่าอย่า
เอาเอาเอาไม้พยุงต้นขอนนี้เนี่ยห้ามนะเนี่ยห้าม ห้าม เผาไฟ <laughs> ไม้รอดไม้รอดนี่อย่างดี หนาสองนี่เป็นไม้แดง เอาวางดีๆพร้อมๆกันเออ นี่คือจำเป็นต้องรื้อ และอีกส่วนหนึ่งก็คือ จะเอาไม้ไปทำกุฏิ อ่าตอนนี้สร้างกุฏิอยู่ ว่าจะสร้างสัก อย่างน้อยสักสามหลังตอนนี้เพราะว่ามีเจ้าภาพ มีโยมร่วมด้วยช่วย อ่าช่วยสร้างอ่า ก็จะมี บ้านของคุณโยมสังโยมหม่อมโยมเต็ม ถวายเอาไว้ก็จะได้สร้างให้ เป็นอนุสรณ์และอีกหลังหนึ่ง ก็เป็นของคุณโยมคุณครูเกศสุดา เฉลิมเผ่าซึ่งถวายปัจจัยมาไว้แล้วหนึ่งแสนบาท ที่จะ สร้างกุฏิ และอีกหลังหนึ่งก็คือ ในช่วงที่ โยมแม่เสียชีวิต ได้ ทำบุญสุนทานและก็ญาติโยมร่วมด้วยช่วยกัน ก็เหลือปัจจัยอยู่บางส่วน ก็จะทำกุฏิเป็นอนุสรณ์ไว้อีกสักหนึ่งหลัง นี่สำหรับสามหลังที่ตั้งใจเอาไว้ พอดี พอดีช่วงนี้ก็มีพระ พระหนุ่มเณรน้อยนี่มาบวช ก็เลยถือโอกาสนะถือโอกาสเพราะว่าพระท่านบอกว่าเป็นโอกาสอ่าเป็นโอกาส อ่าเป็นโอกาสที่ที่จะต้องไขว่คว้าสำหรับเจ้าวาดอย่างอาตมา <laughs> อ่า ก็เลยได้ขอแรงพระนะร่วมด้วยช่วยกันช่วงนี้ทำงานทุกวัน ทำงานทุกวันและวันนี้ก็ยังมี คุณโยม นกจิวเวลรี่นะเห็นพระทำงาน ก็เลยโอนปัจจัยมาร่วมบุญ หนึ่งพัน บาทเพื่อซื้อเครื่องชูกำลัง เครื่องชูกำลัง หรือน้ำปานะ ถวายพระ อันนี้ก็อนุโมทนาบุญ โอ้นี่ไม้แช่น้ำอยู่หลาย นะเป็นสิบสิบปีโยมดูดูลายไม้นะดูลายไม้ ลายไม้สวยงามมากเลยตัวนี้ นี่นี่ไม้พยุงแท้เลยนะนี่ไม้พยุงแท้เลยนะเนี่ยนี่โยมนะดูไม้พยุงแท้เลยนี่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 เห็นไหมนี่นี่ไม้พยุงแท้เลยนี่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 เนี่ย
นี่ไม่ใช่ภาพยนตร์
อ่าไม่ใช่ไม้พยอมนะนี่ไม้พยุงนะไม้พยุง เออ <laughs> เอาอย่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 า กำลังกำลังบันทึกวิดีโออยู่นะเนี่ยนะยังไงห้าม รอดมาเด็ดขาด นะ เออเออ อ่า อาละอาละก็ถ่ายมา กิจกรรมให้ญาติโยมได้ดูได้ อนุโมทนาบุญร่วมกันขอ เจริญพร